เทคโนโลยีที่ทำให้สามารถผลิตพืชผลได้ในทุกฤดูกาลเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการปลูกพืชในระบบปิดในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำกันมาเป็นหลายสิบปีละ ในญี่ปุ่นก็รู้จักกันในชื่อของระบบ Plant Factory ความจริงแล้วไม่ได้ทำเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะฝั่งยุโรปอย่างในเนเธอร์แลนด์อย่างในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีพวกนี้ขึ้นมาไกลละ
เราเริ่มพัฒนาในเรื่องของ IoT sensor ทางการเกษตรเนี่ยแล้วตอนนี้เรามาลองในส่วนของ Plant Factory เนี่ยนะครับส่งเสริมในเรื่องของเกษตร 4.0 นำเทคโนโลยีเข้ามา ซึ่งส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำเกษตรแบบแม่นยำแล้วก็ Smart Farm เนี่ยนะครับก็มีการนำเซ็นเซอร์พวกนี้เข้ามาใช้คำว่าเกษตร 4.0 คือการเอาเทคโนโลยีเข้าไปอัปเกรดในเรื่องของการทำฟาร์ม
ไงให้มันออกดอก เยอะๆแล้วก็ให้มันติดผลได้ดี
ครับในเรื่อง
ระบบปิดสำหรับการปลูกพืชเนี่ยความจริงผมสนใจมาประมาณสัก 8-9 ปีละตั้งแต่เริ่มที่มาทำงานที่แม่โจ้ใหม่ๆเพราะว่าคือในช่วงนั้นเนี่ยคนยังมองว่านี่เป็นเทคโนโลยีที่ไกลตัวมากแต่ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยสภาพอากาศมันเริ่มเปลี่ยนพอเกษตรกรเริ่มมีความเสี่ยงในการปลูกพืชข้างนอกมากๆขึ้นแล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการผลผลิตที่ปราศจากการใช้สารเคมีผลผลิตที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะทำให้ระบบตัวนี้มันจะได้รับความสนใจในอนาคต
เพราะฉะนั้นในเรื่องของ IoT ก็คือว่าหลักๆก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ตรวจวัดนะครับที่เราเอาไปตรวจวัดปัจจัยต่างๆที่เราต้องการควบคุมนะครับในแปลงเช่นในเรื่องของดินในเรื่องของอากาศเรื่องโรคแมลงแร่ธาตุสารอาหารนะครับหรือแม้กระทั่งปริมาณและคุณภาพผลผลิตสั่งให้ปั๊มน้ำทำงานไปสั่งให้วาล์วน้ำทำงานหรือไปสั่งให้พัดลมทำงานนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำว่า IoT ทางแง่ของเกษตรก็คือว่าตรวจวัดเสร็จแล้วประมวลผลแล้วก็ คุยกลับไปหาอุปกรณ์ในฟาร์มให้อุปกรณ์ในฟาร์มทำงานได้อย่างแม่นยำ
ถ้าเราทำให้ระบบมันใช้งานยุ่งยากต้องมานั่งปรับเปลี่ยนต้องมาที่ตู้มาคอยปรับสวิตช์เปิดนู่นปิดนี่มันคงยากลำบากน่าดูอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้างั้นเนี่ยตัวระบบสั่งการหรือระบบควบคุมทั้งหมดเนี่ยมันควรจะอยู่บนอินเทอร์เน็ต
จะมีแอปพลิเคชันในเรื่องของการเข้าไป set up ค่าในกรณีที่เราต้องการเอาไปปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยเราก็ป้อนค่า condition พวกนี้เข้าไปในแอปพลิเคชันระบบจะสามารถที่จะควบคุมค่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมข้างในได้อย่างอัตโนมัติหรือในแอปพลิเคชันตัวนี้เรามีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นระบบ manual เราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดไฟเปิดปิดปั๊มน้ำเปิดปิดพัดลมผสมปุ๋ยตามค่า EC ที่เราต้องการผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือโดยการสั่งงานระยะไกลเข้าไปได้เลย เรามุ่งปักธงไว้ที่ว่าเราต้องพัฒนา IoT sensor เกษตรของเราเองให้ได้เกษตรกรเข้าถึงง่าย ราคาเหมาะสมตามบริบทของเกษตรบ้านเรา และที่สำคัญคือเราต้องการเก็บข้อมูลไว้ในประเทศ จริงๆมีนะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยากมาทำการเกษตร แต่ให้เขามาทำการเกษตรแบบเดิมๆเนี่ยเขาก็ไม่ทำแล้ว ถ้าเรามีระบบในเรื่องของ IoT ในเรื่องของ Smart Farm เข้ามาเนี่ยคนรุ่นใหม่หลายคนสนใจ
เรื่องขององค์ความรู้เก่าๆถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากก็คือมันคือเขาเรียกว่าความมั่นคง ทางอาหารน่ะความมั่นคงทางสติปัญญาของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้เพราะนั้น ที่แม่โจ้เองเนี่ยก็เราก็ถึงเรื่องนี้เราก็เน้นความสำคัญคือเราสอนเรื่องเทคโนโลยีใหม่ด้วยแต่ในขณะเดียวกันเราไม่เคยลืมศาสตร์เก่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่านวัตกรทุกคนเนี่ยคนที่จะคิดสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆใจต้องเปิดกว้างต้องพร้อมที่จะคุยกับคนที่อยู่ในสาขาอื่นๆและนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราโฟกัสอยู่ที่เรื่องของศาสตร์เพียงศาสตร์เดียวเนี่ยบางครั้งมันเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายและคนที่อยู่นอก field ที่เราสนใจเนี่ยสามารถจะมองเห็นข้อผิดพลาดที่เราทำอยู่ใน field ของเราเนี่ยได้ดีกว่ามันมักจะเป็นแบบนี้เสมออะไรเงี้ยเรื่องของการข้ามศาสตร์หรือว่าการบูรณาการเรื่องของศาสตร์อื่นๆเข้ามาเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น